ดูข้างนอกข้างในดูรอบด้าน ในห้างนี้ประมาทไม่ได้นะเห็นไหมเขาไปยิงกันในห้าง ทุกวันนี้คนมัน ไม่ปกติเป็นส่วนใหญ่ พวกเด็กๆนี่ เล่นบักกระท่อมกันเป็นอาจิน เล่นกระท่อมแล้วก็เล่นไอ้ ยาบ้า ผสม สี่คูณร้อยหรือสี่คูณเอ้ยหกคูณร้อย สารพัดอย่างมีกันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง พวกกลายเป็นจิตเวช ฟันพ่อฟันแม่ฟันพี่ฟันน้อง ขอเงินไม่ให้มันก็ฟันเลย อยู่ที่ไหน ตีพี่ชาย ตีพี่ชายเสร็จแล้วก็ไปตีแม่ พอตีแม่เสร็จแล้วก็วิ่งมาใส่พ่อ พอวิ่งมาใส่พ่อพ่อสวนนะสามแปดซัดเข้าไปอยู่คาที่นะ อยู่ที่ไหนเห็นเขาพูดกัน เราได้ยินแต่เขาพูดกัน พวกยาบ้าพวกอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ เวลา มีปัญหามาต้องคิด เราต้องมีวิธีการป้องกันตัวเองได้ เขาเรียกว่าภัยพิบัติ ภัยพิบัติเกิดจากคน ทำให้มันเป็นภัยพิบัติขึ้นมา เราจะป้องกันตัวเองยังไง เขาจับเป็นตัวประกันเราจะป้องกันตัวเองยังไง หรือเกิดธรณีพิโรธ เราจะป้องกันตัวเราได้ยังไง เมื่อสี่สิบปีก่อน เราพูดเรา ไปฟังเขาบรรยายเรื่องความมั่นคง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจความมั่นคงทางองค์กร องค์กรไหนที่มีความมั่นคงแล้วมันทำให้บ้านเมืองเจริญได้ องค์กรของครอบครัว มีความมั่นคง มีปกติสุขของครอบครัวเท่านั้น เราสามารถที่จะทำการทำงานได้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ถ้าความมั่นคงของครอบครัวมั่นคง แต่ทุกวันนี้หาครอบครัวที่มั่นคงนี่หาดูได้ยาก พ่อก็ไปทางหนึ่งแม่ก็ไปทางหนึ่งลูกเต้าเราก็ก็ไปอีกทางหนึ่งนั่น มีความมั่นคงได้ที่ไหน ก็ไปกันคนละทิศละทางเลยนะ นั่นมันไม่มีความมั่นคง ฉะนั้นเราจะต้องสร้างความมั่นคงขึ้นมาในตัวของเรา ตัวของเราจะทำความมั่นคงได้ยังไง เอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด ก็เอาศีลธรรมมาเป็นเครื่องวัดในความมั่นคง ศีลห้า ปานาทินนากาเมมุสาสุรา สิ่งที่มนุษย์พึงปรารถนา กับสิ่งที่มนุษย์ไม่พึงปรารถนา หมายความว่าอย่างไงมนุษย์ไม่พึงปรารถนา เอาอย่างเกิดมา อายุสั้นเร็วพลัน มนุษย์ปรารถนาไหม เกิดมา มีแต่ขโมยโพยโจร วางอะไรไม่ได้ วางปุ๊บก็หายไปเลย นะมีใครปรารถนา เกิดมาแล้วมีบุตรภรรยาสามีไม่อยู่ในโอวาทซึ่งกันและกันบัด ไปดูสิ ฆ่ากันตายแต่ละวันไม่เว้น นั่น เพราะไม่อยู่ในโอวาท ลูกเต้าเราก็ก็ไม่อยู่ในโอวาท เกิดมาแล้วมีแต่คนมาซ่อโกงหลอกลวง ไปดูที่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งอะไรต่ออะไร นั่น ผลประโยชน์ทั้งนั้นเนี่ย บางองค์กรคนในป่าเขามาเล่าให้เราฟัง บางองค์กรนี่มีผลประโยชน์ที่ได้มาจากตลาดมืดเขาว่า หลายกระตัง เขามาเล่าให้กันฟังกันไป เราก็ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ได้ยินแต่เขาเล่า เราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ บางองค์กรนี่ได้เป็น หลายบาท เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกอะไรต่ออะไรต่างๆพวกของนอกกฎหมาย เกิดมาแล้ว มึนเมา ไม่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม อยู่ด้วยกันมึนเมา แล้วบัดนี้พอมึนพอเมาได้แล้วที่แล้วบัดนี้ก็เอาอาละวาด อาละวาดพ่อแม่บ้างอาละวาดพี่น้องบ้างอาละวาดคนใกล้เคียง พอมันเมา ไม่มีสติปัญญา สติปัญญามันหายไป เหลือแต่ความอยากเหลือแต่ความโลภเป็นกำลัง เหลือแต่ความโมโหโทโสเป็นกำลังแล้วบัดนี้ก็อาละวาดนั่น เพราะเกิดจากการขาดสติปัญญา เกิดมาแล้วไม่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม คงความเป็นคนเป็นมนุษย์ไม่ได้ คุณสมบัติของมนุษย์ไม่มี บัดนี้เป็นยังไงบัดนี้ก็เดือดร้อน นี่แหละองค์กรที่จะเกิดความมั่นคง ไม่ว่าองค์กรของครอบครัวองค์กรไหนก็ตาม ถ้ามีความมั่นคง มันสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับ บ้านกับเมืองได้ มันสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับครอบครัวได้ ถ้างดเว้นโทษ สิ่งที่มนุษย์ไม่พึงปรารถนานี้ได้ ลูกเต้าเราก็ก็เป็นไปตามแนวทางของศีลธรรม ทำการทำงานเป็นปกติสุข มันก็สร้างบ้านสร้างเมืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเท่านั้น ลอง เก้าอี้นั่ง ลองมันเป็นเก้าอี้ขาเดียวหรือเก้าอี้สองขานั่งได้ นะ หรือเป็นเก้าอี้สามขามันนั่งได้ นั่งได้แต่ต้องระวัง เผลอไม่ได้เผลอก็ล้ม เก้าอี้สามขา เก้าอี้มันต้องมีสี่ขา ฉะนั้นการประพฤติธรรมที่ให้สมควรกับธรรม มันต้องเริ่มวางมาตรฐานตัวเองขึ้นไปลงไป เราต้องเป็นบุคคลที่มีมาตรฐาน เราต้องเป็นบุคคลที่งดเว้นโทษ ห้าอย่าง นั่นมาตรฐานของมนุษย์ มีการงดเว้นโทษห้าอย่าง เป็นมาตรฐานของมนุษย์ ถ้าล่วงละเมิดโทษห้าอย่าง เป็นว่ามนุษย์บกพร่อง ความเป็นมนุษย์ไม่มี จะเป็นมนุษย์ติระสาโนก็ได้ จะเป็นมนุษย์สะเปโตก็ได้ จะเป็นมนุษย์สะวิริเยก็ได้ เป็นมนุษย์สติระสาโนก็ได้ มันไม่ได้เป็นมนุษย์โส มนุษย์สเทโว มนุษย์สอรหันโต มนุษย์สพุทโธนะ ถ้ามีคุณสมบัติของคนคือความเป็นมนุษย์ ต้องเอาโทษห้าอย่างมาเป็นเครื่องวัด ถ้าเราเอาโทษห้าอย่างนี้มาเป็นเครื่องวัดแล้วบัดนี้เราจะรู้เลยว่า เราขาดคุณสมบัติข้อไหน เราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข อ้าว เอาพระไตรสรณคมมาเป็นเครื่องวัด เรากราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ ด้วยความปีติยินดีไหม หรือเราทำสมาธิภาวนา เรามีศรัทธามากขึ้นไปอีก เราก็ทำสมาธิภาวนาตามแนวทางของสมถกรรมฐาน หรือตามแนวทางของ วิปัสสนากรรมฐาน หรือแนวทางของฌานคือการเพ่ง เพ่งในวิตก เพ่งในวิจาร เพ่งในปีติ เพ่งในความสุข เพ่งในความเป็นหนึ่งของจิต พอกำหนดลงไปปุ๊บมัน มันเป็นขึ้นมาเลย เราได้เตรียมการ เราได้ทำงาน งานของเราที่จะต้องทำ อย่างวิปัสสนาคือผู้รู้แจ้ง รู้แจ้งในอะไร รู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ เรารู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่หรือยัง ถ้าเรายังไม่รู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ มันก็เป็นปากเฉยๆ เป็นวิปัสสนา แต่ใจมันยังเป็นเปรต ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ใจเป็นสัตว์นรก หรือใจเป็นอสุรกาย ปากเราจะบอกว่าเราเป็นนักวิปัสสนาขนาดไหนก็ตาม แต่เรายังไม่รู้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ เรายังไม่รู้แจ้งในอริยสัจ เรายังไม่รู้แจ้งในไตรลักษณ์ เรายังไม่รู้แจ้งใน อนัตตา นะ เรายังไม่รู้แจ้ง แล้วจะไปบอกว่าเราเป็นวิปัสสนา มันก็มีแต่วิปัสสนาแต่ชื่อ มันก็กลายไปเป็นวิปัสสนึก นึกเอา แต่มันไม่เกิดขึ้นมาจริงๆกับตัวของเรา สมถะ คือความสงบ จิตใจเราเคยอยู่กับความสงบไหม อย่างเรานึกคำบริกรรมภาวนา หรือเรานึกตอนที่เรากราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ มันมีปีติขึ้นมาไหม ในใจของเรา มีความซาบซึ้งไหม ในการตรัสรู้ของพระเจ้า มีความซาบซึ้งไหมในพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้า มีความปีติยินดีกับตัวของตัวเองไหม ที่ได้ดำเนินตามแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า งดเว้นโทษห้าอย่าง เรามีความปีติยินดีขึ้นมาไหม ถ้าหากเราไม่มีความปีติยินดีขึ้นมา <coughs> เราจะพูดสมถะขนาดไหนก็ตาม มันไม่เป็นไปตามแนวทางของคำสั่งสอนของพระเจ้า กำลังที่เราจะยกฐานะของเราให้พ้นไปจากวัฏฏะ แค่อบายภูมิ เราก็ยังตกอยู่ในอบายภูมิ เป็นอาจินนั่น ฟังว่าเป็นอาจินนี่หมายความว่าอย่าง จิตใจเราขุ่นเคืองอยู่ตลอดเวลา จิตใจเราเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา จิตใจเราโมโหโทโสอยู่ตลอดเวลา เห็นอะไรก็ไม่พอใจทั้งหมด สุดท้ายมาก็คือไม่พอใจในความเป็นอยู่ของตัวเอง นั่น ความเป็นอยู่การรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เราก็ไม่มีความพอใจอีก สุดท้ายมาก็คือ แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้ แล้วจะไปบอกว่าเราเป็นนักสมถะก็ไม่ใช่ จะไปบอกว่าอะไรมันก็ไม่ใช่ทั้งนั้น เพราะมันไม่เป็นไปตามคำสั่งสอนของพระเจ้า มันจะต้องเป็นไปตามธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าเท่านั้น ถึงได้ชื่อว่า พุทธะ ถึงได้ชื่อว่าธรรมะ ถึงได้ชื่อว่าสังฆะ ที่เราจะว่านัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี มีแต่พุทโธธัมโมสังโฆนี่เป็นที่พึ่งของเราอันประเสริฐ มันมีไหมในหัวใจของเรา ก็อย่างโยมที่กลับไป ที่เขาพูดเราบอกว่าไม่เป็นไร มันจะเป็นป่วยเป็นโรคอะไรก็ตาม ให้เราเอานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ตายก็ตายอยู่ก็อยู่ ถ้ากรรมมันยังมี มันไม่ตายหรอก อายุไขมันก็ยังอยู่ มันก็ไม่ตาย กรรมมันก็ยังอยู่ อุปฆาตมันก็ไม่เกิดขึ้น ถึงแม้มันจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตาม เมื่อเรา ระงับกรรมใหม่ไม่ให้มันเกิด กรรมเก่ามันก็ไม่ให้ผล แต่พอเราไปปล่อยให้กรรมใหม่มันเกิดกรรมเก่าก็ให้ผลทันที ก็ตายแน่นอน ฉะนั้นวิธีการคิดในภาคปฏิบัติ เรามาถึงขั้นนี้แล้ว เรื่องความเป็นความตายนี่ถือเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก เกิดมาก็ต้องตายแน่นอน ไม่ตายวันนี้ก็พรุ่งนี้ ไม่ตายวันใดวันหนึ่งก็คือตาย ธาตุแตกธาตุดับ เป็นเรื่องของธรรมดาสัตว์โลก แก้วแหวนเงินทองจะมีมากมายขนาดไหนก็ตาม อย่ามาสนใจเลย อาหารการกินจะอยู่ในโอชารสขนาดไหนก็ตาม ถ้าถึงเวลาจะตายมาแล้วมันไม่กิน ไม่หิว ไม่อยาก พอถึงเวลาจะตาย จะมีแก้วแหวนเงินทองมากมายขนาดไหนก็ตาม มันเป็นสมบัติของโลก ไม่มีประโยชน์อะไร พอถึงเวลาจะตายจริงๆ ซื้อความตายไว้ไม่ได้ เราจะโลภโมโทสันไปถึงไหนก็ตาม โลกทั้งโลกนี่เป็นของเราแต่ผู้เดียวก็ตาม ถึงเวลาก็ตาย ก็อย่างพระเจ้าจักรพรรดิ ทรัพย์สมบัติในชมพูทวีปทั้งหมด เป็นของพระเจ้าจักรพรรดิแต่ผู้เดียว เอาแจกจ่ายให้บริษัทบริวารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ อิ่มหนำสำราญทั้งหมด เลี้ยงคนทั้ง ชมพูทวีป ด้วยบุญญาธิการของพระเจ้าจักรพรรดิ คำว่าไม่มี ในหัวใจของพระเจ้าจักรพรรดิ ไม่มี มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารการบริโภค คนที่เกิดในยุคของพระเจ้าจักรพรรดิ จะไม่ต้องทำมาหากิน เรียกว่ามีของกิน อย่างอุดมสมบูรณ์ที่สุด อย่างสมัยพระเจ้า สุทัศนะ อายุไขสามสิบสองหมื่นปี จะกี่ปีมันก็คือหมด พอได้ครบอายุไขสามสิบสองหมื่นปีก็คือสิ้น พระเจ้าจักรพรรดิก็ถอดมงกุฎประดับเพชร เดินเคียงข้างกันไปกับชาวนาที่วางจอบและเสียม สมบัติทั้งหลาย เอาไปไม่ได้ แม้แต่มงกุฎที่ประดับเพชรยังไม่ได้เอาไปเลย ถอดทิ้งไว้นาน เมื่อถึงเวลาแล้วก็คือต้องเป็นไปตามนั้น เป็นไปตามธรรมชาติ คนยุคนั้นอายุไข สามสิบสองหมื่นปี พระเจ้าจักรพรรดิมีอายุไขสามสิบสองหมื่นปี ที่ไหนนะ กรุงกุสาวดี ฟังดู กรุงกุสาวดี ทุกวันนี้เป็นอะไรนะ ทุกวันนี้ก็เป็น กรุงกุสินารายณ์นั่น มันเพี้ยนมาจากกรุงกุสาวดี เหลือเป็นกรุงกุสินารายณ์ ที่พระเจ้าไปปรินิพพานนั่น ทีแรกพระอานนท์ก็ทูลให้ไปปรินิพพานที่เมืองนู้นเมืองนี้ มีพระเจ้าจาก มหากษัตริย์ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในชมพูทวีปอะไรต่ออะไร เอ้ยเรามาประชุมมาปรินิพพานที่นี่ เรามีคน ที่จะจัดการอธิธาตของเรา เรามีคนสำหรับที่จะโปรดคนสุดท้ายที่นี่ ใครเป็นคนสุดท้ายที่จะโปรดบารมีของพระพุทธเจ้า พระสาวกองค์สุดท้าย สุภัททปริภาชก สุภัททปริภาชกคนนี้มาจากไหน เมื่อก่อนเขาก็เป็นน้องชายของพระอัญญาโกณฑัญญะ ในสมัยที่มีพระพุทธเจ้า พระอัญญาโกณฑัญญะนี่จะทำเป็นชาวนา ทำข้าว ทำข้าวไอ้ นั่นถวายพระเจ้า ทำข้าวยาคู ถวายพระเจ้า ตอนที่ไปหมักข้าวที่จะมาเป็นก้า พอมันแตกตะตุ่มขึ้นมา ก็เอาข้าวอันนั้นเนี่ยมาทำ ข้าวยาคู มาแกะเปลือกออกแล้วก็มาบดแล้วก็มาทำข้าวยาคูถวายพระเจ้า พอหว่านเป็นก้า พอมันแตกหน่อขึ้นมา ก็เอาต้นกล้านั่นเนี่ยมาแกะ กาบไอ้ต้นอ่อนมันออกไอ้เปลือกเปลือกแข็งมันออกแล้วก็เอาอันนั้นมาทำเป็นข้าวยาคู ถวายพระเจ้า พอเอาไปปักดำ พอมันแตกกอขึ้นมาก็เอาอันนั้นมาทำเป็นข้าวยาคูถวายพระเจ้า พอมันเป็น มารอ่อน ก็เอามารอ่อนมาทำข้าวยาคูถวายพระเจ้า พอมันออกมาเป็นรวง เป็นน้ำนม ก็เอาน้ำนมบีบเอาน้ำนมข้าว มาทำเป็นข้าวยาคูถวายพระเจ้า พอ มันเป็นข้าวเม่าได้ก็เอาเป็นข้าวเม่ามาถวายพระเจ้า พอข้าวมันแก่ จะเกี่ยว ก็เอามาทำเป็นข้าวถวายพระเจ้า ใส่บาตรพระเจ้าพอเอารวมลาน <coughs> เกี่ยวเสร็จรวมลานก็เอาเป็นข้าวถวายพระเจ้า ภายหลังมากับน้องชาย คือสุภัททปริพาชกนี่ แบ่งนากัน ไปขอพ่อแบ่งนา ผมทนไม่ได้ น้องชาย ว่าพี่ชายทำแบบนี้ อะไรก็เอามาทำถวายพระเจ้าหมด ผมทนไม่ได้ ขอแบ่งนา ส่วนน้องชายเวลาเอาข้าวขึ้นยุ่งทีเดียว แล้วก็ถึงนิมนต์พระเจ้าไปฉัน ส่วนพระอัญญาโกณฑัญญะที่เป็นพี่ชาย ทำทำตลอดรวมลานก็ทำ นวดเสร็จก็ทำ เอาเข้าไปรวมยุ้งที่ยุ้งก็ทำ ที่ศาลก็ทำ ส่วนน้องชายก็ตอนที่เอาขึ้นบ้านทีเดียว ที่ขึ้นยุ้งทีเดียว ทำน้องชายถวาย พระอัญญาโกณฑัญญะถึงมีสิทธิ์ ที่ฟังธรรมผู้เจ้าและมีดวงตาเห็นธรรม ส่วนสุภัททปริพาชกที่เป็นน้องชาย เกือบจะไม่ทัน ผู้เจ้าจะปรินิพพานเสียก่อน แต่บารมีของท่านจะต้องเป็นฟังธรรมจากผู้เจ้าเท่านั้น ถึงจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ บารมีของพระสุภัททปริพาชก ฉะนั้นถึงว่าการผู้เจ้าไปปรินิพพานที่เมืองกุสินารายณ์ เมื่อก่อนเคยเป็นกรุงกุสาวดี มีพระเจ้าจักรพรรดิ ครองอยู่ในกรุงนี้ มีต้นไม้เงินไม้ทองมี ต้นกระพึกเกิดขึ้นสี่มุมเมือง ใครอยู่ที่ไหนก็ตามอยากได้อาหารการกินนี่ไปเอาอยู่ในป่า มีของ เสื้อผ้าก็ไม่ต้องทำไปเอา อยากได้อะไรก็ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างผู้คนในเมืองในยุคนั้น ฉะนั้นพอผู้เจ้ามาพูดถึงประวัติความเป็นมาของกรุงกุสาวดีนั้น พระอานนท์ก็ พูดไม่ออก ก็เลยตามตามตามแต่ เพราะพระอานนท์ก็เคยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่ที่นี้ เป็นราชโอรสของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นถึงว่าการสร้างบ้านแปลงเมือง ทุกอย่าง ในครั้งก่อนๆ ในการทำบุญทำทาน ในการรักษาศีลในการภาวนา ถ้าเรา เชื่อมั่นในตัวของเราว่าเราเป็นบุคคลมีบุญแค่นั้น เราถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีความสงสัยลังเลว่า เรา จะไม่ได้มรรคผลนิพพาน เราไม่เคยมีความสงสัย เพราะเราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว มีโอกาสที่จะทำความเพียรให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ด้วยกันทั้งหมด ถ้าหากเราคิดอย่างนั้น การทำงานมันก็จิตใจมันก็ห้าวหาญขึ้นมา ร่าเริงขึ้นมา ไม่หงอยเหงา อย่างทุกวันนี้มีแต่ความหงอยเหงาของคน อุ้ยอันนั้นก็บกพร่อง อันนี้ก็บกพร่อง ไอ้นู่นก็ยาก ไอ้นี่ก็ยาก จิตใจมันก็เลย ไม่เป็นปึกแผ่น จิตใจมันก็เลยไม่ห้าวหาญสำหรับที่จะทำงาน เพื่อยกฐานะตัวเองให้ข้ามวัฏฏะให้ได้ พอเราตั้งใจที่จะยกตัวเองให้ข้ามวัฏฏะไม่ได้ยาก ในการทำงาน ดังนั้นวันนี้พูดแค่นี้นะ ไป